ภาวะโลกร้อนมีสาเหตุสำคัญมาจากการเพิ่มขึ้นอย่างมากของประชากรมนุษย์ ปัจจุบันประชากรโลกมีมากถึง หกพันเจ็ดร้อย ล้านคน คาดว่าภายในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม จะเพิ่มขึ้นเป็น เก้าพันสามร้อย ล้านคน สำหรับประเทศไทยภายใน ยี่สิบ ปีข้างหน้า คาดว่าประชากรจะเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบเอ็ด ล้านคน การตัดไม้ทำลายป่า โรงงานอุตสาหกรรม สิ่งอำนวยความสะดวก เช่น รถยนต์ เครื่องบิน ที่ใช้เชื้อเพลิงในการเผาไหม้หรือแม้แต่การทำปศุสัตว์ก็เป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อน ส่งผลให้ภัยธรรมชาติทวีความรุนแรงขึ้น เกิดโรคระบาดชนิดใหม่ๆ หรือโรคที่เคยหายไปแล้วกลับเป็นอีก มนุษย์มีความเปราะบางต่อภัยพิบัติจึงเกิดปัญหาด้านสุขภาพ
จอมไปเล่นกันเถอะ
ฮะ อืม ฮะ
จอม เด็กน้อยจอมซนใฝ่รู้และช่างสงสัย เจ้าแห้ว สุนัขที่มีความสามารถเอาตัวรอดจากภัยธรรมชาติ เอก คู่ซี้ของจอม มักชวนกันไปเล่นซน เรดาร์ ทูตน้อยเตือนภัย ตอน เตรียมพร้อมไว้เมื่อภัยมา แม่ผู้ดูแลทุกอย่างภายในบ้าน ขี้วีน เจ้าระเบียบ
จอมเอ้ยฝนจะตกแล้วเข้าบ้านเถอะลูกครับแม่ พ่อออกมาช่วยกันเก็บผ้าหน่อยเร็ว
โอ้ยกำลังหลับสบายเลยอ่ะแม่ก็
พ่อ อารมณ์ดี รักครอบครัว แต่รักเจ้าแห้วมากที่สุด
อย่าเพิ่งบ่นสิมาช่วยกันเก็บผ้าก่อน
เย้ย
โหลมพัดแรงจัง
สงสัยวันนี้เทวดาจะเปิดพัดลมเบอร์สามลมเลยแรงเป็นพิเศษนะเนี่ย
เดี๋ยวลูกก็จำไปผิดๆหรอก
เจ้าแห้วมันเห่าอะไรของมันเนี่ยฮะ เฮ้ย อ้า อ้า
ฮะ เออเออมีมีอะไรเหรอพ่อ
ผีผีผี
เธอเจอผงผีที่ไหนกันฮะ อ้า เออผีเออเออเออเอ
มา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 แล้วมาแล้วแม่มาแล้วแม่ ผี
ผมชื่อเรดาร์ครับ เรดาร์ผู้รอบรู้เรื่องภัยธรรมชาติ ผมมีหน้าที่สำรวจดาวต่างๆ ตอนนี้โลกกำลังเผชิญกับอันตรายจากอุณหภูมิที่ร้อนขึ้น ผมจึงเดินทางมาที่โลกเพื่อเตือนเรื่องภัยธรรมชาติครับ
ฮะ แล้วลมแรงๆแบบนี้เราควรจะเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ลมแรงแบบนี้เรียกว่าพายุครับ ความเร็วของพายุสามารถก่อความเสียหายให้กับต้นไม้ อาคาร และสิ่งปลูกสร้างต่างๆได้ เราเรียกกันว่าวาตภัย เมื่อเกิดวาตภัย ห้ามใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิด และควรถอดปลั๊กขณะเกิดฝนฟ้าคะนอง ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด จัดเตรียมเครื่องอุปโภคบริโภค ยารักษาโรค สิ่งของจำเป็น เช่น ไฟฉาย ถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่ ส่วนชาวประมงหรือผู้ที่อยู่ริมทะเล ห้ามนำเรือออกทะเลเด็ดขาด และขณะเกิดพายุให้หลบอยู่ในที่พักหรือที่กำบังที่มั่นคงแข็งแรง หืม ภัยพิบัติกำลังจะมา
อืมวันนี้แม่ให้ข้าวเจ้าแห้วหรือยังเนี่ย นั่นไงพูดถึงก็โผล่มาพอดีเลย
อืมคงจะหิวมากละสิถึงได้นั่งมาในกระมังอะ
อ่ะฮะเอ๋ เอ้ยน้ำท่วม
ภัยที่เกิดจากน้ำท่วมนี้เราเรียกว่าอุทกภัยครับ นอกจากเกิดจากพายุฝนแล้ว ยังมีผลมาจากการกระทำของมนุษย์อีกด้วย ทั้งการตัดไม้ทำลายป่า ทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลองและท่อระบายน้ำ
พี่เรดาครับแล้วเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ขั้นแรกต้องเคลื่อนย้ายทั้งคน สัตว์เลี้ยง ข้าวของเครื่องใช้ไปอยู่บนที่สูง จัดเตรียมของที่จำเป็น จำพวกข้าวสารอาหารแห้ง น้ำดื่ม ชุดปฐมพยาบาล เสื้อผ้า ผ้าห่ม อุปกรณ์ให้ความสว่าง ให้เพียงพอสำหรับหนึ่งสัปดาห์ วิทยุสำหรับติดตามข่าวสาร รวบรวมเอกสารสำคัญและของมีค่า เก็บไว้ในถุงพลาสติกที่กันน้ำได้ เตรียมกระสอบทรายไว้ เพื่อช่วยเสริมคันกั้นน้ำท่วม ไม่ลงเล่นน้ำ เพราะอาจเกิดอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว สัตว์มีพิษที่หนีน้ำมา สารพิษที่ละลายมากับน้ำคอยดูแลเด็กเล็กไม่ให้พายเรือหรือเล่นน้ำเพียงลำพัง และต้องตรวจสอบระดับความลึกของน้ำทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน
ต้องทานอาหารและดื่มน้ำที่สะอาดเพื่อป้องกันโรคระบาดด้วยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้วครับ ในกรณีที่ต้องออกจากบ้านหรือออกนอกพื้นที่ จำเป็นต้องมีผู้ติดต่อหลักและรอง เพื่อเป็นศูนย์กลางในการติดต่อหลักสำหรับทุกคนในครอบครัว
หืม ทำอะไรนะพ่อ เขาให้ห่อเฉพาะเอกสารสำคัญกับของมีค่าแล้วไปห่อเจ้าแห้วมันทำไมล่ะ
ก็เจ้าแห้วมันมีค่าสำหรับพ่อนี่นา
ฮ่า
เอาเฮ้เฮ้เฮ้เอ้า อ้าวว่าไงเจ้าจะไปด้วยกันไหมล่ะเนี่ย
บุญและครอบครัวเพื่อนบ้านผู้น่ารักคอยช่วยเหลือยามเกิดภัย
กาชาดเข้ามาสร้างเต็นท์ให้อยู่ชั่วคราวบนเนินหน้าโรงเรียนโน่นนะรีบไปกันเถอะชาวบ้านเขาย้ายกันไปหมดแล้วนะ
พวกเราควรเรียนรู้ข้อมูลของภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นและระบบการเตือนภัยในพื้นที่โดยอย่าละเลยหากมีสัญญาณเตือนภัยขึ้นและควรรู้จักเส้นทางในพื้นที่
สวัสดีครับ ขึ้นรถได้เลยครับ
เจ้าหน้าที่สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยช่วยเหลือผู้ประสบภัย
อืมทำไมบางทีหมวกพี่เรดาร์ก็สว่างล่ะครับ
หมวกจะสว่างเตือนก่อนเกิดภัยพิบัติครับ
อ๋อ เหมือนที่สว่างเตือนก่อนเกิดน้ำท่วมใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว พี่เรดาร์รู้ว่ากำลังจะเกิดภัยพิบัติ แต่ไม่รู้ว่าเป็นภัยพิบัติอะไร และจะเตือนเมื่อเกิดในบริเวณใกล้ๆเท่านั้น ฮะ ฮะ เฮ้ย หยุดรถ
เบรก โอ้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 หิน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 หล่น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 แล้วหล่นแล้วแม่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 หินหินหล่นหินโอ้โอ้โชคดีนะเบรกทัน เกือบไปแล้วไหมล่ะ
ฮะ ดินถล่มเกิดขึ้นได้ยังไงเหรอครับพี่เรดาร์
ดินถล่มเกิดขึ้นได้หลายสาเหตุครับ ที่เกิดจากภัยธรรมชาติก็คือการที่ฝนตกติดต่อกันหลายวัน พอดินบนเขาอิ่มน้ำก็จะถล่มลงมา ส่วนที่เกิดจากมนุษย์ก็มาจากการทำไร่เลื่อนลอย และที่สำคัญคือการตัดไม้ทำลายป่าทำให้ไม่มีตัวยึดเกาะดิน ก่อนที่จะเกิดดินถล่มจะมีสิ่งบอกเหตุล่วงหน้า ได้แก่น้ำที่ไหลมาจะมีสีขุ่นหรือมีตะกอนไหลตามมาด้วย และจะมีเสียงดังเหมือนตอนน้ำป่าไหลบ่ามาหากมีสิ่งบอกเหตุเหล่านี้ให้ทุกคนรีบหนีขึ้นที่สูงนะครับ และที่สำคัญถ้าพลัดตกน้ำห้ามว่ายน้ำหนีให้หาต้นไม้ใหญ่ๆยึดเกาะเอาไว้
เออเห็นทีพวกเราคงต้องเดินเท้าต่อไปกันแล้วล่ะ
อ่า โอ้โอ้ยโอ้ยเหนื่อย
อ่าฮะ ถึงแล้วครับ
ขอให้ผู้ประสบภัยทุกท่านที่มาถึงแล้วไปลงชื่อที่จุดลงทะเบียนและพักอยู่ที่ศูนย์อพยพแห่งนี้จนกว่าจะมีการประกาศว่าปลอดภัยแล้วจึงกลับมาบ้านได้นะครับ
อืมถ้ากาชาดไม่มาช่วยตอนน้ำท่วมเนี่ยแย่เลยนะไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนกัน
อืมใช่ใช่ใช่กาชาดเนี่ยในฐานะที่เป็นองค์กรการกุศลมีภารกิจหลักในการบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยพิบัติทั้งระยะก่อนเกิดภัยขณะเกิดภัยและหลังเกิดภัยโดยมีหน่วยงานกระจายอยู่ทั่วประเทศเลยนะแม่
ฮะเจ้าแห้วมันกลัวอะไรของมันเนี่ย
ฮะกำลังจะเกิดภัยพิบัติครับ
โอ้โหโอ้โหนี่แผ่นดินไหวเลยเนี่ยหลบก่อนหลบหลบใต้โต๊ะโอ้โห
แผ่นดินไหวเกิดจากอะไรล่ะครับพี่เรดา
แผ่นดินไหวเกิดจากการเคลื่อนตัวหรือการดันตัวของแผ่นเปลือกโลกหรือเกิดจากการเคลื่อนตัวของรอยเลื่อนขนาดเล็กก็ประมาณ หนึ่งถึงสองจุดเก้า ริกเตอร์จะเกิดการสั่นไหวเล็กน้อย อย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็น่าจะประมาณ สี่ถึงสี่จุดเก้า ริกเตอร์จะเกิดการสั่นไหวปานกลาง ผู้ที่อาศัยอยู่ทั้งภายในและภายนอกอาคารรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนวัตถุห้อยแขวนแกว่งไปมาแต่ถ้าเป็นขนาด เจ็ดจุดศูนย์ ริกเตอร์ขึ้นไปแล้วก็เกิดการสั่นไหวอย่างรุนแรงแผ่นดินแยกวัตถุที่อยู่บนพื้นถูกเหวี่ยงกระเด็นอาคารสิ่งก่อสร้างเกิดความเสียหายอย่างมาก
ฮะน่ากลัวจังเลย เวลาเกิดแผ่นดินไหวต้องทำยังไงบ้างครับ
ก่อนอื่นต้องตั้งสติให้มั่น ถ้าอยู่ในบ้านให้หลบในส่วนที่มั่นคงแข็งแรง เช่นใต้โต๊ะที่แข็งแรง ไม่ใช้สิ่งของที่จะทำให้เกิดประกายไฟ เช่นไม้ขีดไฟหรือจากเตาแก๊ส หากกำลังขับรถอยู่ให้หยุดรถและหลบอยู่ในรถจนกว่าจะสงบ ถ้าอยู่ในอาคารสูงให้รีบออกมาให้เร็วที่สุด และให้อยู่ห่างจากสิ่งของที่อาจจะล้มทับได้ ผู้ที่อยู่ริมทะเลให้รีบขึ้นที่สูงเพราะอาจมีคลื่นยักษ์ และเมื่อการสั่นสะเทือนหยุดแล้ว ให้สำรวจดูความเสียหายของสายไฟ ท่อน้ำ ท่อแก๊ส ว่าอยู่ในสภาพปลอดภัยก่อนใช้งาน พร้อมทั้งติดตามข่าวสารทางวิทยุ และภายในครอบครัวควรเรียนรู้ทักษะและวิธีรับมือเมื่อเกิดภัย พร้อมกำหนดบทบาทหน้าที่ของแต่ละคน ทั้งควรมีการฝึกซ้อมแผน และวางแผนโดยพิจารณาจากอายุ สภาวะทางร่างกายและจิตใจของทุกคนในครอบครัว
ชะฮะโอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะโอ้โห
ฮะ
แผ่นดินแยกแม่ฮะแผ่นดินแยกธรณีธรณีแยกแล้วให้ชาลูกเราตกไปแล้วแม่ลูกเราโดนธรณีสูบ
ฮะ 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 ฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้โหจอมไปเล่นกันเถอะ มาตามมานะ
ฮะสงสัยเราจะฝันไปฮึ
จำไว้นะครับ เมื่อเกิดภัยพิบัติ สิ่งสำคัญเลยก็คือ ต้องตั้งสติ อย่าตื่นกลัว คอยติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด จัดเตรียมสิ่งของและเอกสารที่สำคัญ ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นถี่ในปัจจุบันนี้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะมนุษย์ใช้ทรัพยากรกันอย่างไม่รู้คุณค่า ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ดังนั้นเราควรอนุรักษ์ทรัพยากรและใช้กันอย่างรู้คุณค่านะครับ